และ
แม่น
ก็บ่ว่าดอกสิบ่ให้เจ้ากิน
โดย
<laughs> ให้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ให้กินให้บ่ให้อยู่ว่าบ่ให้กินนี่
บ่
ติ
เราบ่ได้หัวเนาะพี่น้อง
แม่นบ่เว้าเขาบ่ได้ฮู้ว่าพี่น้องเอ้ย
จนว่าโอ้ช่องอันนี้เว้าอ้อเอ้เกินไปเพิ่นว่าก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเป็นจังไดกินข้าวเที่ยงบ่น้องล่ะ
ยัง
ยัง
โดย
ยามเช้ากินข้าวกับหยังซะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
เอามาได้ใช้
มาได้นะ
ไปซื้อ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ่อครับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อนี้ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางน้องหมายคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะมาอยู่เรือนเทวชาติกันเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางเบาแอนเพิ่นได้มาซื้อสิ่งของมาให้น้องเพิ่นข้าวสารแล้วก็มาม่าแล้วก็นมลูกเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะอาจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปติดไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปพูดไปคุยนำกันเนาะบ่จักซาเสียเวลาพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกับน้องเพิ่นเลยบ่พี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อ
โอเคบ่เนาะพี่น้องตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็มาแล้วก็สินั่งลงก่อนเนาะพี่น้องจน เอฟ ซี อยู่ว่าโอ้บ่แม่นนี่บ่อยากนั่งจังนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เมื่อวานนี่เชิงบ่เห็นกันนี่แหละไปเดินทางมาหาน้องเพิ่นก็บ่จ่อยเรื่องมาถามว่าขาดเรืออีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็บอกว่าขาดนี่แหละข้าวแล้วก็เอานมลูกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้ก็อ้ายได้รับภารกิจจากผู้ใหญ่เด้อน้องล่ะเพิ่นว่าให้อ้ายซื้อข้าวมานี่หนึ่งกระสอบมูลค่าหนึ่งพัน หนึ่งพันเศษเนาะพี่น้องเนาะของเงินมันบ่ฮอดหกห้าหมื่นมันฮอดแต่หกสามแล้วก็จะมีหมี่ไว้ไว้แก๊สหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นมเล็กโตเย็นหมี่ก็สองร้อยไปแพงกว่าหมื่นแล้วก็มีแต่แปดเก้าสิบหมี่ไว้ไว้ของไทยนี่เล็กโตเย็นแต่ก่อนก็ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้แสนห้าพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นให้บ่าวเอ็นเอาเงินมอบให้น้องพร้อมสองร้อยนี่เนาะพี่น้องเนาะสองร้อยก็แสนแสนเท่าไหรวะหกหกสิบสามก็พอดีเป็นเอ่อแสนแสนสามสิบเนาะมาจอย
แม่น
แสนสามสิบหกแต่ว่าบ่เอ็นก็จกตื่นแค่นี้เนาะพี่น้อง
แม่น
การเรื่องเรืออยู่แสนสามสิบเนาะ
อืม
อ่าน้องแหละเงินสองร้อยเพิ่นฝากมาให้
โดย ขอบใจหลายๆเด้อ เจ็บบ่ให้ได้
เอาใส่ไม้ก่อนก็ได้จากว่าพอรู้ค่ะ
เสียงเบาดิ
เสียงเบาเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี
น้องน้องเพิ่นก็เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งนะจะได้บ่เอ็นกับพ่อขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหลายๆเนาะให้บ่เอ็นมาเป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวทางน้องเพิ่นนะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใหญ่ท่านนี่เพิ่นก็จะบ่เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามเพราะว่าเพิ่นช่วยเหลือทางบ่เอ็นตลอดเนาะเพิ่นช่วยหลายๆคนแล้วแต่เพิ่นก็บ่ชอบออกสื่อเพิ่นบ่อยากรู้ว่าเพิ่นช่วยคนนั้นคนนี้นะก็พี่น้องง่ายพี่น้องเนาะแต่แต่ละพ่อขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
แม่น
ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้บ่เอ็นมาเป็นสะพานบุญเนาะหลังจากนี้มอบของให้น้องแล้วผู้แหละอาจจะไปนั่งทำพูนพี่น้องเนาะพอบนนี้มันแดดเนาะอ่าผู้แหละจะไปถามน้องคนที่ผมไม่เนาะพี่น้องโอเคนะพี่น้อง
โอเค
โอเคนะพี่น้อง ถึกไหมนะ โอเคนะพี่น้องซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก็ทางบอยแอมกาได้มอบเข่าเพิ่น มอบเข่าให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยแหละฝากมาให้ทางน้องเพิ่น เพิ่นเห็นครอบครัวน้องหลังจากที่บอยแอมมาสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เนาะ
อืม
เมื่อวานนี้ก็มากับบอยจอยมาถามข่าวถามข่าวว่า เรืออีหยังแน่
แม่น
น้องเพิ่นก็บอกว่านี่แหละ เรื่องเรื่องข้าวน้ำหรือว่านมทางลูกเพิ่น เพิ่นก็เลยให้บอยแอนน่ะเอาเงินจำนวนหนึ่ง ซื้อข้าว แล้วก็
ไว้
มีไปไว้ นมเล็กตัวเย็นแต่เงินส่วนที่เหลือก็มอบให้น้องนำพี่น้องเนาะ
พอให้ลูกพอให้น้องซื้อขนมให้ลูก
นี่นี่
อืมดีใจบ่ล่ะ
โดย ดีใจ
ดีใจเนาะ
อืมชอบนั่งในกินจากมึง
โดย เกือบเดือน
เกือบเดือน
โดย
อืมครับ
แต่ว่าหลายมือเติบเนาะ
หลายมือเติบ
คือมีนี่ทั้งอันลูกเจ้ากินได้บ่
บ่
เป็นยังน้อยเนาะ
มีแต่ โดย มีแต่น้อง
ก็มีแต่ให้น้องมาแหละ
อืม
ให้น้องให้พ่อแล้วก็เจ้ากินเองนำมาแหละ
แม่น
โดย
ก็บ่ว่าดอกที่บ่ให้เจ้ากิน
<laughs>
ไอ้กินเยอะเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ให้กินให้ปะ ให้อยู่ว่าบ่ให้กินนี่
บ่
ติ
เราพอได้หัวเนาะพี่น้อง
แม่น บ่เว้าเขาบ่ได้ฮู้ครับพี่น้อง
จนว่าโอ้ต้องอันนี้เว้าอ้อเอเกินไปเพิ่นว่า ก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง เป็นจังไดกินข้าวเที่ยงบ่น้องล่ะ
ยัง
ยัง
โดย
ยามเช้ากินข้าวกับหยังซะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
อามาได้ใช้
มาได้นะ
ไปซื้อห้าพัน
ซื้ออยู่ไสนะ
อืม
ซื้ออยู่เรือนแถวนี้แหละ
อืม
ขายแต่ห้าพันนะบ่
บ่ ขายหลาย แต่ว่าซื้อแต่ห้าพัน
<laughs>
เออ
อ๋อเก็บไว้ซื้อขายแต่ห้าพันคือว่าพอซื้อ
แล้วทั้งลูกได้กินข้าวยังซะ
บ่มี
บ่มี
จำเกลือเนาะ
โดย โดย จี่ข้าว
กินเก่าอืม
จีข้าวไปกิน
โดย
แล้วผู้น้องเนาะ น้องผู้น้องไปกินได้แล้วเนาะตำบักถั่วเนาะ
น้องผู้ ผู้น้อยก็กินบ่ได้
อืม
แสดงว่ากินได้แต่เจ้ากับพ่อนี่เนาะ
โดย
แต่ละมื้อไอ้ทามเนี่ยกินข้าวกับหยังน้องน่ะ
บ่มี
บ่มี
บ่มีแนวกิน
โดย
พ่อเพิ่นบ่ได้ไปก้านบ่การกบการเขียด
บ่เห็นหุ่ง
เพิ่นบ่เห็นหุ่ง
โดย
เพิ่นจักปีแล้วนะ
ห้าสิบ ห้าสิบปลาย แต่ว่า
สิปลายแล้ว
บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด
อืม เจ้าได้การเป็นบ่
บ่
เจ้าก็บ่เคยการเขียดบ่
บ่เคย
อืม
และน้องสิเอาจั่งใดต่อน้องบัดนี้หลังจากแม่เสียแล้วก็บ่มีคนเบิ่งแยงทั้งน้องทั้งนุ่งสิเอาในได้ในในใดต่อบัดนี้ชีวิต
สิ ชีวิตสิเป็นจั่งใดต่อไปคิดว่า
ในความคิดของน้องบัดนี้น้องสิเอาจั่งใดน้องคิด
ยังบ่รู้เทื่อ
อืม
ตอนนี้ยังคิดบ่ออกเนาะ
โดย
ยังคิดบ่ออก
อ๋อยังทำใจเรื่องแม่กันยังทำใจบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ก็เลยคิดบ่ออกบ่เข้าแล้วก็เลยเนาะผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะแล้วก็
จากเดือนจะเป็น
มันก็เริ่มจะจางๆเนาะ
หาหกเดือนก็ว่าไปแล้วแท้
เพราะเราก็ต้องคิดหาทางออกแล้วเนาะน้องล่ะ
แม่น
โดย
ต้อง
ถ้าว่าเราจะอยู่จุดนี้ก็อ้ายคิดว่าชีวิตนี้ไปบ่รอดเด้
แม่นมันก็สิจมปักอยู่บ่อนเดียว
จมปัก นะหนึ่งมาเราก็บ่มีหยัง ถ้าว่าเราบ่ไปหาแฮ่งบ่ได้เด้
แม่น
เราต้องดิ้นรนหั้นแหล้วชีวิตอ่าเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกแน่เลี้ยงน้องแน่เลี้ยงพ่อแน่
แม่นหาอยู่หากินก็ว่าไปเนาะบ่ได้ไปทำงานก็หาของค้าของขาย
แม่ มันขึ้นกับเจ้าคนเดียวแล้วมื้อนี้เพราะว่าเจ้าเป็นเอื้อยหมู่เนาะ
โดย
เวียกบ้านการเมืองนี่มันต้องขึ้นกับเจ้าที่หันเสียนี่มันต้องเจ้าเป็นภาระ
เป็น แม่นเจ้าเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด
โดย
เป็นคนรับผิดชอบได้บัด ถ้าว่าเออ สิเฮ็ดคือเก่าก็บ่ได้ แต่ก่อนสมมุติว่าเนาะเคยเล่นเคยเที่ยวเราก็เปลี่ยนไปได้บัดนี้
แม่น
เราก็ต้องเพราะว่าเราเป็นคนดูแลครอบครัว เป็นหัวหน้าครอบครัวบัดนี้
โดย
แม่น
โดย
มันจังได้เด้
เจ้าเป็นเสาหลักเด้
เป็นเสาหลักของบ้านได้บัดนี้นะเนื่องจากว่าแม่เพิ่นเสียแล้ว ก็ ความหวังของพ่อก็มีแต่ฝากให้น้องและเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งบัดนี้
เจ้าดูแลเนาะ
โดย
ดูแลเพิ่น
เจ้าก็เหมือนแม่คนหนึง
นี่แหละ
แทนแม่เด้
เบิ่งแยงครอบครัวแทนบัดนี้เนาะ
อืม
อิหยังก็ขึ้นกับเจ้าได้บัดนี้นะ ตัวพ่อเพิ่นก็แก่แล้ว หาหยังก็บ่ได้แล้ว ก็มีแต่ฝากความหวังไว้นำ น้องนั่นแหละ เพื่อเบิ่งเพิ่นเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งให้เพิ่นใหญ่เนาะ
โดย
แม่
เพิ่นตามเพิ่นใหญ่เพิ่นมีครอบครัว
เคยอยู่บ่แบบไปหากินแบบบ่อนอื่น แถวนี้ไปหากินแถวไหน
ไผ ไผ
เจ้านะ
เคย
อืมหาหยังส่วนหลาย
ไปหาหน่อไม้
อยู่ไกลบ่
บ่ไกลเพราะว่าไปไกลบ่ได้ ฟ้าวไปฟ้าวมา
อืม
เว้าดังๆก็ได้มันได้ยิน
<laughs>
ไอ้มักคนเว้าดังๆนะเว้าคือฮ้าย
เรา เราจับไม่ค้อนมันป๊อบ
<laughs> บ่มันจังได้ยิน เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าบ่แม่น
บ่
อ่าปรับเสียงใหม่นี่เด้อเพิ่นว่า ก็ปรับอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
น้องเสียงเบาบ่
น้องเสียงเบาไมค์ก็ใช้อยู่ไมค์ก็ราคาหกร้อยบาทก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ของบ่จ่อยชื่ออะไรน่ะ สัมภาษณ์กันนี่แหละเนาะ
พอ เจ็ดร้อยว่ะ
เจ็ดร้อยบ่
แม่น
รวมค่าหิ้วบ่
ข้อยซื้อจากประเทศไทย
อืม อันนี้บ่แม่นหลังสั่งใน Lazada
อืม
สั่งมาจากประเทศไทยหกร้อยกว่าบาท
อันนี้ก็อยู่ไทยเหมือนกัน
อืมแต่มีค่าหิ้วอะไรเนาะพี่น้องเนาะเอาเรื่องไม้นี่
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นโทษไม้ บางทีก็บ่แม่นก็บ่ได้ใช้ไม้ได้สัมภาษณ์บางคนก็ได้
ทน อ่า บ่ได้ใช้ไม้
นี่
อืม
ก็จะตั้งปอกเลยบ่ได้ใช้ไม้ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะทางน้องเพิ่น แต่ทางลูกเพิ่นกินหยังมื้อนี้
บ่มี มีแต่จี่ จี่ข้าวให้กิน
จี่แต่ข้าวนี่
โดย
อ๋อ ทางลูกเพิ่นกินแล้วบ่ทางน้องเจ้ากินแต่ข้าวกับข้าวจี่
กินแล้ว
แล้วเพิ่นเคยกินเนาะเอาง่ายๆก็ได้
โดย
เคยกินบ่มีกับข้าว
เพิ่นเคยกินเนาะพี่น้องเนาะก็เลยกินแล้ว
อืม แบบ แบบหน่อไม้หน่อมันแถวบ้านเนี่ยบ่มีบ่มีก็
มันเซาออกแล้ว
อืม
ไปหาหน่อไม้ไหลไปหาได้น่ะ
มีแต่ไปหาหน่อไม้ไผ่
ไม้ไผ่
โดย
ไกลเติบบ่
บ่ไกลอยู่ในห้วย
ฮอดบ่กิโลหนึ่ง
ห้วย
บ่
บ่ฮอด
ย่างไปผู้เดียวนะ
ไปกับผู้ใดน่ะ
ไปผู้เดียว
บ่ย้านผีบ่
ย้านก็อดเอา
บ่มี
ผีกับคนเนี่ยเจ้าย้านผู้ใดกว่ากัน
ย้านคน
คนคนกับผีนี่เขาได้หลอก
บ่รู้นะสิว่า
จังว่าย้านคนให้ว่าคนหลอกเนาะ
โดย
อืม
ผีมันบ่หลอกได ยกตัวอย่างแบบว่าคือน้องเคยสร้างครอบครัว แต่เพิ่นก็หลอกน้องว่าเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นก็บ่กลับมาแบบนั้นคนหลอกคน
อืม
โดย
อันผีเพิ่นบ่หลอกได สมมุติว่าเพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็ไปอยู่บ่อนไผบ่อนมันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้มาวกวนวกเวียนเฮา เป็นความน้องเว้าน้องย้านคนเนาะ
อืม
บ่จ้อยถามเพิ่นเพิ่มเติมแหน่บ่จ้อยผู้มีคำเว้าบ่เอ็นก็เว้าบ่ค่อยเก่งก็ได้
น้องเขาก็อยู่ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็อยู่เฮือนนี่บ่
โดย อยู่เรือน
อืมแบบหมู่พวกบ่มีแต่ว่าหมู่เพื่อนที่ว่าเคยเป็นวัยรุ่นที่นะอยู่นำกัน
บ่ เขาเจ้าอยู่นำผัวเขา
อ๋อมีผัวหมดทุกคน
โดย
อืม
เอฟ ซี ฝากมาให้อ้ายถาม
ถามเรื่องใด
เรื่องว่าเป็นหยังคือเอาผัวแต่น้อยแท้ เป็นนักครอบครัวมันจังอยู่นำกันบ่รอดเพิ่นว่าหลังจากที่อ้ายเอาคลิปลงเมื่อวานตอบแล้วบ่น้องล่ะ
จะมัก มักบ่
โดย มัก
ย้อนมักฮักกันนี่แหละเนาะ
โดย
มักกันแต่อายุจักปี
ก็คบกันสองเดือนสามเดือนแล้วก็เอากัน
อืม
เพิ่นว่าทางน้องนี่เอาผัวไวเกินไปเพิ่นว่า ขั้นต่ำอยากให้อายุฮอดยี่สิบปลายซะเพิ่นว่าหรือว่ายี่สิบหรือว่ายี่สิบนี่แหละ
โดย
มันจังทุนจังเที่ยงเพิ่นว่า อันนี้แบบว่า บ่แม่นว่าอ้ายเว้าเนาะเด็กน้อยมันยังอยากเล่นอยากเที่ยวนะ มันเลยใช้ชีวิตบ่เที่ยง
แม่น
มันจะมีการผิดเถียงกันตลอด
โดย
หนึ่งมาเรื่องเงินเรื่องคำเฮาบ่มีเฮาซอกหาบ่ได้อยู่นำกันมันผิดกันในครอบครัว
แม่น
โดย
แม่นบ่อ้ายเว้า
แม่น
จะได้ว่าเออเจ้ากินหลายข้อยกินหลาย คนเพราะว่าเฮายังบ่เที่ยงเออ
เจ้ากินหลายข้อยกินน้อยนี่
มันก็เลยไปกันบ่รอดครอบครัว
อืม อืม
ถ้าว่าเอออายุเฮาหลายขึ้นมันก็จะเที่ยง เฮารู้จัก การซอกหาการทำมาหากิน
แม่น
แม่นอยู่เด็กน้อยเอากันเนาะพี่น้องมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบ
แม่น
ก็สิบ่เว้าเนาะก็เด็กน้อยมันก็มัน บ่เว้าดอกเนาะพี่น้อง <laughs> ไผก็รู้จักเนาะ
แม่น
เหตุผลที่แบบว่าคนเฮาเอากันแหละ มันไปกันบ่รอด แต่หลังจากนี้ก็มีแต่ว่าถ้าว่าสิมีครอบครัวนี่ก็มีแต่ให้คิดดีๆบัดนี้จะเอาอันผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยอ้ายขอถามแหน่
โดย ย้าน ย้านเขาบ่แพงลูกแพงน้อง
อืม
คือเจ้านี่ คิดว่าถ้าว่ามีครอบครัวแล้วย้านเพิ่นบ่แพงลูกเจ้า
โดย
ถ้าเจ้าคิดแนวนั้นเจ้าต้องเอาผู้ใหญ่กว่าเจ้าได้บัดนี้
แม่น
ถ้าเอาเด็กน้อยคือกันนี่เพิ่นบ่แพงนะ เพิ่นสิคิดว่าโอ้ยลูกกับลูกกับคนอื่น บ่แม่นลูกกับข้อยได้
แม่น
โดย
กินหยังก็กินเพิ่นว่าอันนี้บ่แม่นเว้าใส่เจ้า
ต้องศึกษากันโดนๆอย่างสิรู้จัก
ต้องศึกษา หนึ่งมาถ้าว่าเจ้าสิอัน
จะ
ร่วมกับคนใดเจ้าต้องบอกหนึ่งมาข้อยเคยมีลูกใด
อืม
โดย
เจ้ารับเขาได้บ่
โดย
ถ้าว่าเจ้ารับข้อยได้ก็ข้อยสิตกลงเอากับเจ้า ถ้าเจ้ารับบ่ได้ในเรื่องนี้ก็ ไปกันบ่รอดต้องบอกก่อนโลดถ้าว่าเจ้าอยากใช้ชีวิตให้มันรอด อ้ายให้คำแนะนำตัวนี้
อืม
ถ้าว่าเฮาปิดบังไว้เออ แม่นอยู่ตอนเฮาลมกันปิดบังกันบัดที่นี้เพิ่นมาฮู้ทีหลัง มันก็สิไปกันบ่รอดอีกคือเก่า
โดย
ถ้าเพิ่นฮักเฮาจริงเฮาต้องบอกเพิ่นโดยตรงโลด ถ้าเพิ่นรับตัวนี้ได้เพิ่นต้องอยู่กับเฮาได้
โดย
อ้ายอยากว่าแนวนี้
อืม
ในความคิดของอ้ายดอกก็บ่ฮู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดเจ้าว่าคิดผิดหรือคิดถูกอ้ายคิดแบบนี้
ถูก
ถูกเนาะ
โดย
เจ้าก็อายุยังน้อยอยู่ก็ต้อง วันนี้ก็ต้องใช้เวลา
แม่นแหละ
โดนแน่ อย่างสิเอา หั่นนะบ่ว่า
โดย
คบกันแป๊บเดียวเอาแล้วมัน บ่รู้จักนิสัยกันหั่นนะ
แม่นแม่น
คนเฮามันก็ยังบ่รู้จักนิสัยกันว่า เขาสิฮักเฮาส่ำใดหั่นนะ
โดย
คนเฮาส่วนหลายมันจะฮักกันตอนเจอกันใหม่ๆเนาะบ่จ้อย
แม่นตอนเจอกันใหม่ๆนี่ฮัก
มีหยังกระแสกินข้าวกับเกลือนำกันกระแสคนหากัน
แม่น
โดย
ใหม่ๆเป็นหวานเบิดแม่นบ่
อืม จากเกลือเค็มไปได้ก็ยังหวานเอ้ยแม่นบ่เฮ้ยแม่น
โดย
แม่นนั่นแหละเนาะ
อยู่
แต่นั้น
แม่นบ่ตะกี้จะแบบนี้บ่
แม่น
อืม ตอนใหม่ๆยังก็หอม
แต่พออยู่กันไปแล้วมันรู้จักนิสัยกันแล้วมันไปกันบ่รอด
แม่น คนเฮามันบ่คือกัน
แต่นี่แหละถ้าสมมุติว่าน้องมีครอบครัวนี่อ้ายอยากแนะนำให้ คนที่มีอายุกว่าเจ้าน้อยนึง
สมมุติว่าเจ้าสาว อันนั้นก็จะ
ชาวเพิ่นอันชาวชาวห้าชาวหกเนาะหรือว่าชาวเจ็ดชาวแปด
แม่นเจ้าหรือว่าสามสิบก็ว่าไปประมาณนั้นมันที่แบบผู้ใหญ่กว่าเจ้า
สามสิบก็โอเคได้ว่ะ
อันนะความคิดเขาอาจจะ
โดย
กุ้มเจ้า
คุ้มเจ้าดูแลเจ้าได้ลูกเจ้าครอบครัวเจ้าหั่นแหละ
รู้จักการทำมาหากิน
อืมต้อง
โดย
จักชอบ
ต้องหาคนผู้เห็นเวียกเห็นงานนะผมแม่นว่า
ที่ไปเอากันอัน
คนนอนอยู่นะเว้ย
มานอนกอดกันนี่บ่ได้นะตอนนี้ บ่รอด
บ่จะเฮาต้องเบิ่งก่อน
ว่าตรงๆเลย
แม่น
ไอ้ว่าตรงๆ แต่ว่าเฮาอยาก ที่ให้ชีวิตคู่ต่อไป
แม่น
ในอนาคตภาคหน้า คิดดีๆได้บัดนี้นะ เราเคยผ่านจุดนี้แล้ว
แม่นเจ้าก็เคยผ่านแล้วเด้
เจ้าหน่อยว่าอ้าย
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วบ่แม่นว่า
บ่เจ้าหน่อยว่าอ้ายว่าไปสิมาละครหมู่ใหม่หมู่ปากมันดอกบ่ว่าติเนาะ
โดย บ่ว่า
คือสอนนี่ก็อยากให้อัน
ให้ให้ให้ได้ดีเนาะอยากให้แบบ
ได้ดีนะ
เติบโตเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวได้ดูแลลูกเต้าครอบครัวเจ้าอะไรเนาะ
น้องๆเพิ่นก็น่าจะอ่า คิดเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเยอะเนาะน้องเพราะว่าเฮาก็
แม่
เคยเอาผัวแล้วผัวถิ่มเฮาไป
โดย
ต่อไปนี้เฮาก็อ่ะมีทางเลือกนั่นแหละ
อืม
เลือกเองได้
โดย
เอาง่ายๆก็ได้เบิ่งนั่นแหละว่าผู้ใดดีผู้ใดบ่ดีก็ได้ อ้ายก็ตัดสินใจให้บ่ได้ดอกก็มีแต่เจ้าเบิ่งเอง คือว่านี่ก็ยังให้ได้ดีซื่อๆ
แม่ อยากให้คนที่เขาดูแลเจ้าได้อะนะหักแพงเจ้า
โดย
หักหักเจ้าหักลูกเจ้าอะไร
ส่วนหลายนี่คนหักนะหักอยู่แล้วน้องเพิ่นนั่น
แม่
คนที่มักน้องนี่เพิ่นหักแล้ว
แต่
ปัญหาพุ่นลูกของเพิ่นพุ่น
ลูก แม่น
มันจะเป็นตัวนั่นคนนี่ อันนี้เห็นไหม เวลาซื้อหยังมาอุ้ยมีแต่ลูกเจ้ากิน
คอยบ่ได้กินเด้
เพิ่นว่า บ่แม่นลูกข่อยแล้วเขาบ่อยากให้กินนะเพิ่นว่า
บ่ อืม
มันสิเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้บ่
โดย
อืม
น้องย่านตัวนี้เนาะอาทางครอบครัวนี่
แม่น
ปล่อยให้เจ้าก็เติบโตกว่านี้ก่อนจักน้อยหนึง
แม่นและ
โดย
อย่าเผาคิดอยากได้ เนาะ
โดย
มันบ่สายเกินไปนะ
เราก็จะให้เอาคนดูแลครอบครัวได้อย่างนั้นเลยล่ะ คนดูแลครอบครัวบ่ได้ก็ห้ากับสิบสี่ก็ว่าไปเลยแหละ
จังได๋
หรือว่าเจ้าจะต่อช่องคลิปบ่พระอาจารย์หรือว่าบ่แม่นนะพี่น้องทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ
ชี
ได้บ่เองก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง อ่า ขึ้นไว้ก่อนเนี่ยแหละตาไทยเนาะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางน้องเพิ่นเนาะแต่ก็ให้บ่เอ็นเป็น
แม่น สะพานบุญให้
สะพานบุญให้เนาะทางบ่เอ็นก็
แม่น
ดีใจหลายๆเลยว่าขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นมาช่วยเหลือน้องวันนี้
แม่น ช่วยเหลือน้องเพิ่นแล้วก็ไว้วางใจให้บ่เอ็นเป็นสะพานบุญให้โดยตลอดเนาะ คือผู้ใหญ่ท่านนี้ฮะเคยช่วยเหลือหลายๆครอบครัวเลยพี่น้อง
บ่
แต่เพิ่นก็บ่ออกชื่อเสียงได้
อืม
คือช่วยเหลือทางอันชาวโรจนากะ เพิ่นนี่แหละแล้วก็แม่อันอยู่ที่บ้านชาวโรจนาแม่ที่ทางทุ่มกับเพิ่น
อื
แล้วก็คิด
ม
เคสของน้องน้ำพินกับเพิ่นหลายเคสแล้วได้ถ้าสิไล่มา
อืม โดย
แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกได้ว่าเพิ่นชื่อจังซั่นจังซี่ จุดประสงค์จังซั่นจังซี่ชื่อเสียงจังซั่นจังซี่เพิ่นบ่บอกนะ
อืม เพิ่นอยากช่วย
เพิ่นอยากช่วยด้วยความภาคภูมิใจของเพิ่น
ด้วย
บ่ได้หวังออกสื่อเสียงให้คนฮู้ว่าเพิ่นช่วย เพิ่นบ่ได้หวังนะ
อืมบ่หวัง
ช่วยแล้วทำที่ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพิ่นว่า
อืม
แบบนี้แต่บางคนเพิ่นก็ช่วยก็ออกสื่อเสียงก็หลายเนาะบ่จ่อย
โดย
อันนี้ก็บ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความสะดวกของเพิ่น ในหรือว่าอีพีหน้าอีพีหน้าจังพ่อกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสวัสดี
ขอบคุณเพิ่นด้วยน้องล่ะ
โดย ขอบใจหลายๆเด้อ
อืมพี่น้องก็สิมาสิได้พ้อกัน